สวัสดีครับ พบกับกำนันโออีกแล้วนะครับ กับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้เอามาเปิดตัวกันที่ดินเลยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมนะครับ แปลง กลางๆนะครับ เกือบ 8 ไร่เนาะเกือบ 8 ไร่นะครับ แปลงนี้ ถ้าใครติดตามช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะก็จะเห็นนะฮะอันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้านะครับ อันนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะฮะคือแปลงนี้แหละเกือบ 8 ไร่นะฮะอยู่ที่ตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ไม่โดนเสาไฟแรงสูงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เห็นอย่างเงี้ย ถัดไป 2 แปลงนะ 2 ล็อกนะ จุดเด่นแปลงนี้ก่อนเลย ดินดำ น้ำดี แต่ตอนนี้เห็นไหมฮะมีการไถพลิกหน้าดินละ เตรียมที่จะทำนากันละนะฮะรัฐบาล จะปลดล็อกนะฮะให้ชาวนาได้ทำนาละมีนาไม่ทำนาก็จะไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็เดือดร้อนกันอยู่นะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นแท่งอย่างนั้นนะครับ ก็คือ รถไฟรางคู่นะครับ ที่มุ่งหน้าไปสายเหนือนะครับลพบุรีก็จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดหนึ่งที่มีสถานีนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าวุ้งนะครับ ข้อเสียเลยนะครับประปาไฟฟ้าถนน มาเป็นแพ็กเกจนะครับ ประปาไม่มีไฟฟ้าไม่มีถนนลูกรัง แปลงนี้เกือบ 8 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่จัดรูปนะฮะในโฉนดมันจะระบุว่าเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ไม่ได้ระบุเป็นสาธารณประโยชน์นะฮะเอาชัดๆนะฮะไม่ได้ระบุเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ระบุเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หลายคนสงสัยนะฮะมันเป็นพื้นที่จัดรูปนะครับ จัดรูปเนี่ยจะดูแลในเรื่องของถนนและการผันน้ำเข้ามาการทำนา นะครับเขามาจัดสรรจัดรูป ให้ชาวบ้านได้มีถนนได้มีคลองน้ำเข้าถึงที่ดินแต่ละแปลงแค่นั้นเองนะครับ เราสามารถ ปลูกบ้านได้สร้างอาคารได้แต่ต้องไปแจ้งที่จัดรูป เวลาโอนก็ต้องไปแจ้งชื่อเปลี่ยนชื่อที่จัดรูปก่อนทุกครั้งก่อนที่จะ มาโอนที่สำนักงานที่ดินนะครับ อ่ะเคลียร์ แปลงนี้นะครับก็ เราจะบอกว่าหลุดจองทุกคนจะบอกว่าทำไมบ่อยจัง เหตุผลเพราะนี่แหละฮะที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี่แหละฮะเขาไม่เข้าใจคำว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไง เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่สาธารณประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่นะฮะถือซะว่าคุณไม่ใช่เจ้าของตัวจริงนะ ถนนประปาไฟฟ้าไม่ดีนะครับ ข้อเสียหลักๆเลยไฟเสาไฟแรงสูงอยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้ กว้าง 60 เมตร หน้ากว้างนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลึก 200 กว่าเมตร เนี่ย นั่นก็ไม่ถึงเสาไฟนะ 1-2 ปีท่านไม่ต้องมองหาความเจริญนะครับ แปลงนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ประมาณโครงการรถไฟฟ้าจะเป็นเสร็จปี 65 นั่นน่ะท่านจะเริ่มมองเห็นความเจริญ และที่ตรงเนี้ย จะสูงขึ้น ถามว่าสูงขึ้นทำไม เพราะมันอยู่ ใกล้แหล่งเจริญ เพราะเส้นบายพาสเนี่ยขยายเป็น4เลน8เลนแล้วนะครับ เอ้ย4เลนแล้วนะครับ กำลังขยายนะครับ เกือบถึงทางเข้าที่ของท่านนี่แหละ นะครับ บอกได้เลยนะฮะ 1-2 ปีไม่ต้องมองหาความเจริญ แต่ซื้อเก็บซื้อเก็งไว้ได้ หรือท่านจะซื้อปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ นะครับ ยามเกษียณท่านมีเวลากลับเข้ามานะครับ มาอยู่มาพักผ่อนต้นไม้ท่านก็โตละนะฮะ จากแนวคันนานี้อยากให้ดูขอบเขตก่อนนะ ลึกไป200กว่าเมตร ไปสุดเอาง่ายๆ มองง่ายๆ คือจุดที่ไถอ่ะ จุดที่ไถทั้งหมด นะฮะ เพราะมันมีไถอยู่แปลงเดียว นะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ110กว่ากิโลเอง จับง่ายๆเลยท่านเส้นวิ่งเส้นพหลโยธินทางหลวงหมายเลข1ก็ได้ หรือวิ่งเส้นสายเอเชียอ่างทองเข้ามาก็ได้นะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ ห่างจากตัวเมือง ลพบุรีเนี่ย5กิโล ตัวเมืองเลยนะ ห่างจากโรบินสันเนี่ย5กิโล โรบินสัน ที่ว่า โรบินสันลพบุรีดังนะครับ ดังกว่าที่อื่นอีกนะครับ เห็นเครนนะครับเนี่ย เสาตอม่อเลย โรบินสันลพบุรีดังเพราะว่ามีข่าวผอ.ก๊อฟแน่ผอ.ก๊อฟ ข่าวดังมาก อย่าไปกลัวนะฮะ คนไทยมันก็ ตื่นตระหนกแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้น นะครับ กว้าง 60 เมตร หน้ากว้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นลำรางสาธารณะ ด้านหลังจะเป็นลำรางสาธารณะ เขาเรียกว่าคูส่งกับคูทิ้งนะครับ ลึก 200 กว่าเมตร แจ้งมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ดินจุดเด่นของมันคือดินดำ ช่วงหน้าทำนาน้ำมันก็ดีนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ทีนี้มันที่สูงนะครับ มันอยู่ใกล้ถนน4เลน เอาง่ายๆดีกว่า ใกล้ถนน4เลน แต่ตอนนี้ฝนมันตก ถนนทางเข้ามันก็เลยดู เป็นหลุมเป็นบ่อ มันก็เลยดูยาก ความรู้สึกแวบแรกของคนต่างถิ่นที่เข้ามาเนาะ อย่างผมมันชินไง ชิน เพราะอยู่กับพื้นที่ตลอด ผมก็มองว่ามันลึกเข้ามาจากถนน4เลนนะที่รถวิ่งอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งซูมให้ดู เนี่ยนะ จากตรงนี้เข้ามาถึงที่เลยนะครับ ประมาณ 400 เมตร ไม่ไกลเลย ประมาณ 400 เมตรนะครับ เข้ามาถึงหน้าที่เลยฮะ จุดเด่นดินมันดำ น้ำดี เก็บน้ำอยู่ ขุดสระทำสวนเกษตรได้ หรือจะซื้อเก็บไว้ในอนาคต อย่างที่ผมบอกว่า 1-2 ปีไม่ต้องหวังไฟฟ้าประปาจะเข้าถึง ถนนจะเข้าถึง แต่ภายใน 5 ปีไม่แน่ แปลงนี้นะครับราคา บอกได้เลยเนาะ มันไม่ใช่เป็นความลับอะไร 1.65 1.65 นะครับ แปลงนี้ลดมาแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ย 1.79 นะครับตอนนี้ลดราคามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยตรงรถจอดเนี่ยก็คือถนนลูกรัง ต้นว่ามีอยู่ต้นเดียวนะครับเขตนี้เลยนะครับ หันหน้าไปทางถนนเนี่ยมันจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับถนนนะ ขวามือผมก็ต้องเป็นทิศเหนือแหละนะครับไอ้ถนนสี่เลนอยู่ทิศตะวันออก ออกเฉียงใต้นะครับ อยากให้มาชมก่อนนะครับมาดูอย่าไปเชื่อข้อมูลที่เราให้ 100% นะฮะจงเชื่อแค่ 50% อีก 50% อยู่ที่ท่านจะตัดสินใจมายืนอยู่หน้าที่ก่อน เรื่องราคา ถูกใจที่ดินก่อนเราค่อยต่อราคา <laughs> ต่อแล้วต้องเอาไม่ต่อแล้วไม่เอานี่โดนด่านะครับเจ้าของด่านะผมไม่มีสิทธิ์ด่าท่านนะครับ ก็อยากให้มาชมดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาเดินถึงที่เลยถึงท้ายเลยจะได้ดูว่าเขาเรียกว่าด้านหน้ามันจะเป็นลำรางสาธารณะมันจะเป็นคูส่งเนาะ พื้นที่จัดรูปมันจะมีคูส่งกับคูทิ้งนะครับคูทิ้งก็เอาไว้ปล่อยน้ำเวลาเราไม่ใช้น้ำแล้วนะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยรูปทรงโทรศัพท์ของเรานี่แหละนะครับ60 เมตรก็ถือว่ากว้างนะไม่แคบนะครับ เนี่ยถ้าท่านขุดคันล้อมเลย แต่เอาง่ายๆโคกหนองนาหรือไม่เกษตร ผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่อ่ะได้เลยนะครับ อยู่ห่างจากชุมชนแค่400 เมตรที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ ชุมชนใหญ่นะครับเป็นชุมชนใหญ่มันจะเป็นพอออกไปเนาะออกจากปากทางไปเนี่ยเลี้ยวขวาก็จะไปเจอไฟแดงถ้าผ่านไฟแดงตรงไปก็จะเป็นสิงห์บุรี อำเภอท่าวุ้งไปทางนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยได้ถ้าออกซ้าย จะไปอ่างทองเข้ากรุงเทพ ถ้าออกขวาก็จะเข้าตัวเมืองลพบุรีนะครับ เดินทางง่าย เดี๋ยวสี่เลนมันกำลังขยายตอนนี้ปักขยายเสาไฟแล้วนะครับ นั่นนะที่ทำกันอยู่นั่นนะก็ทำกันทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะ โครงการมันเสร็จปี65นะครับเพราะฉะนั้นความเจริญอะช่วงนั้นอะมันจะเต็มร้อย นะครับของเรามันได้อานิสงส์ตรงที่ว่ามันอยู่ใกล้ แต่มันอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้นะแต่ว่ามันอยู่ใกล้ถนนสี่เลนมันก็ย่อมดีกว่านะครับได้เปรียบกว่า โอกาสการขยาย พื้นที่ ความเจริญมันก็ย่อมมามีมากกว่านะครับ บางคนเห็นเสาไฟแรงสูงมันเหมือนอยู่ใกล้เนาะแต่ต้องมายืนเองนะครับต้องมายืนเองจะมองเห็นว่ามันอยู่ไกลเป็น100 เมตรอะ ไม่น่ากลัวมันไม่อันตรายนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันไม่เหมือนเสาสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณโทรทัศน์อย่างนั้นนะฮะ อย่างนั้นนะเสี่ยง เนาะ ถ้าเกิด อยากให้มาชมอ่ะเอาง่ายๆแปลงนี้มันก็ถ้าใครติดตามก็จะรีวิวไป 2-3 รอบละนะแล้วมัน หลุดจองอย่างที่ผมบอกนั่นแหละฮะเหตุผลเพราะว่า มันเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แค่นั้นเองนะครับ อธิบายได้นะครับเพราะเราโอนต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินนะฮะที่ผ่านการสอบกันมานะฮะไม่ได้ แต่งตั้งหรือ <laughs> คัดเลือกนะครับ ก็ ทุกอย่างโปร่งใสชัดเจนนะครับ เนี่ยลึกเข้ามา200กว่าเมตรหน้ากว้าง60เมตร เห็นไหม พื้นที่ศักยภาพโดยรอบนะครับ ดินดี น้ำดี ทำนาปีละ3ครั้งน้ำไม่ท่วมนะครับเขตนี้ ดูหญ้าแพรกยังขึ้นเลยแสดงว่า ดินมัน เหมือนแบบเป็นดินอมน้ำได้นะฮะเนี่ย ดินดำเลย เก็บน้ำอยู่นะครับ ไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลนะฮะท่านขุดสระกักเก็บน้ำบริหารกัน ระบบน้ำอย่างถาวยั่งยืนระบบโคกหนองนาใช้ได้ครับทฤษฎีนี้นะครับ ปลูกป่าทิ้งไว้ก็ได้นะครับ กว่า3 ปี 5 ปี 10 ปีมันก็ ช่วงนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับถ้าท่านใดก็ ลองมาดูพื้นที่ก่อนแล้วก็ ถ้าซื้อโอนเรียบร้อยแล้วก็ลองปลูกป่าทิ้งไว้ก็ได้ครับ ป่าเรียกว่าอะไรนะไม้เศรษฐกิจ ประดู่พยุงยางนา ไม้เต็งไม้แดงอะไรประมาณนี้นะฮะ ดินทำนามันก็มีการบำรุงอยู่ตลอดเวลาเพราะชาวนาเขาก็ต้องหว่านปุ๋ย ฉีดยาบำรุงเงี้ยมันจะทำให้ ดินมันไม่เสื่อม เนาะ เมื่อผมเดินมาจะสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ร่องน้ำท้ายๆ อันเนี้ยเราส่องขึ้นไปย้อนขึ้นไปที่รถนะครับเนี่ย นี่นะครับ ท้องฟ้า โปร่งใสเลยครับวันนี้ ท่านใดสนใจก็ขอ ติดต่อขอดูที่จริงได้ทุกวันนะครับ มาง่ายนะฮะจากเซ็นทรัลเวสเกตเลย110 กว่ากิโล จากดอนเมืองเลยก็ประมาณ120 กว่ากิโล นะครับ จากอยุธยามาก็20 กว่ากิโลเองประมาณ35 กิโลได้ประมาณเอา นะครับ มันเดินมันไม่ได้มันเป็นหลุมเป็นบ่อไง เดินแล้วกระดกกระเท่งกระดกกระเท่งอยู่เนี่ย ซื้อไม่ซื้ออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับเรามีหน้าที่ให้ข้อมูลท่านเป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปชี้นำต้องซื้อนะมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ข้อดีมี ข้อเสียมี นะครับทุก ซื้อที่ต้องใจเย็นๆนะฮะไม่ใช่เงินบาท2บาทเนาะ สอบถาม สมาชิกในครอบครัว สอบถาม หาหลายๆเหตุผลนะครับให้มันลงตัวให้ได้ อ่ะเนี่ยมันเป็น ลำรางสาธารณะเห็นไหมเสาไฟฟ้าน่ะเสาไฟแรงสูงยังไปออกไปอีกต้องไกล นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ ทำการเกษตรทั้งหมดทำนา ตอนนี้มันยังรกอยู่นะ เขายังไม่ประกาศให้ทำนาถ้าช่วงน้ำทำนานะตรงนี้น้ำจะเต็มแล้ว หญ้าก็จะไม่มีเลยชาวนาเขาก็จะตัดถางเตียนโล่งท่านเห็นวิวภูเขาไหมฮะ วันนี้เห็นชัดหน่อยเพราะอากาศมันแจ่มใส โล่งโปร่งสบายเลยนะครับ เห็นทิวภูเขาล้อมเลยนะครับ เขาลพบุรีเขาพระบาทมันเชื่อมต่อกันหมดเลย นี่นะฮะอันนั้นไปทางโคกสำโรงแล้วนะครับ ช่วงหน้าทำนามันจะสวยมันจะเขียวทั้งทุ่งแล้วช่วงข้าวมันแก่เต็มที่มันก็จะเหลืองทั้งทุ่งเป็นทุ่งสีทองเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มายืนเงี้ยมันจะเห็นโล่งหมดเลย200กว่าเมตรนะผมเดินมาเนี่ยกว้าง60เมตรก็ถึงคันนานั้น เอาง่ายๆดูลักษณะง่ายๆคือตามแนวคันไถทั้งหมดนะเนาะ ดูอย่างเงี้ยมันจะใกล้ สี่เลนมากขึ้นเนี่ยเห็นไหม นิดเดียว เห็นไหมขึ้นแท่งแล้วมันเป็นรถไฟลอยฟ้านะครับไม่ใช่รถไฟฟ้า <laughs> BTS นะ รถไฟเขาเรียกอะไรรถไฟรางคู่ สายเหนืออันนี้สายเหนือมันจะมีสายเหนือสายอีสานนะครับขยายเขตกันละตอนนี้ ก็เร่งสร้างกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะไม่ได้หยุดเลย โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อขอชมพื้นที่นี้ดูนะครับ7ไร่3งานกว่าเกือบ8ไร่เอาเรียกเป็น8ไร่เลยดีกว่านะครับ 1.65 ล้านบาท 1,650,000 บาทนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วพบกัน กับที่หน้าที่จริงๆเลยนะฮะดูให้พอใจดูให้สบายใจดูให้ ทุกๆช่อง แล้วค่อยมาดูช่องเราสุดท้ายก็ได้นะครับ เลือกที่ใจเย็นๆนะฮะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอยากให้ชมที่จริงก่อนบางคนไม่ต้องชมนะครับโอนเงินเลยนะครับ ก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านมาดูที่จริงแล้วท่านอย่าเปลี่ยนใจนะ บอกแค่นี้แหละเอาให้ตัดสินใจให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อย ให้ชัวร์ก่อนจ่ายตังค์อ่ะง่ายๆถ้าจ่ายตังค์ไปแล้วมันจะ ลำบากใจกันนะครับโอเคนะครับก็ขอฝากไปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับบอยเศรษฐีนคราชนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับอำเภอเมืองลพบุรีขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ